อารมณ์ชั่ววูบนี่วิธีแก้เราแก้ยังไงดีครับในเมื่อมันเกิดสมมติว่ามันเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ว่า
โอ้
ไม่เนี่ยมันกำลังขึ้นแล้วเอาอารมณ์ชั่ววูบอากง
ขึ้นมันมีอยู่3 อย่าง5 อย่างนะ5 ขั้นตอน
เอออยู่ไหนเฮ้ย
ครับ
อย่างคือขึ้นนะมันยังอยู่ข้างใน
ไหนพี่ไม่เห็นมึงเลยวะ
โอเค
อ๋อขึ้นแต่อยู่ข้างใน
มันยังอยู่ข้างใน
เอาเหรอ
คุณคุกคุณ
อากง
เขา
อยู่
ทุกคนมาค่ะ
เรียกว่ายังอยู่ในความคิด
เขาจะไหวกันแล้ว
มาค่ะมาทุกคน
เขายังอยู่ในความคิด
ครับ
ใช่ไหมอย่างที่สองคุณยับยั้งความคิดได้ไหม
เออ ถามมาทอมเนอะ
ยับยั้งไม่ได้อากง
ไม่ได้อีกก็จะมาขึ้นขั้นที่สาม
ข้อที่สาม
ขั้นที่สามจะเริ่มลงมือ
โอเคโอเคไม่ต้องถามละ
จะเริ่มลงมือหมายความว่าเราวางแผนจะง่ายละ
จะเริ่มลงมือ
เขามาแน่
อ๋อ
จะเริ่มลง
แต่ยังไม่ลงมือใช่ไหมอ้าวคิดว่าจะ
อย่าง ข้อที่สี่จะลงมือละ
สี่ลงมือ
ลงมือละ ข้อที่ห้าลงมือแล้วมึงเบรกอยู่ไหม
อ๋อลงมือแล้วแต่เบรก
เบรกอยู่ไหม
อยู่ไหมอ๋อ
ถ้าเบรกอยู่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใช่ไหม
อ๋อครับแต่ถ้าเบรกไม่อยู่
ถ้าเบรกไม่อยู่อีกก็จะรุ่นละ
ข้อ หกสังเวยเลย
จะสังเวย
เออเมื่อกี้ห้าก็ถือว่าสังเวยแล้วเพราะเบรก
เบรกไม่อยู่อีกข้อห้าอีกก็จะกระทำแล้วนี่
อืม
กระทำถ้ากระทำในระหว่างกระทำมึงยังอยู่ยังไม่รุนแรง
อ๋อพอเบรกตอนนี้นะเมื่อปีเป็น
มันยังไงนี่ ลงมือแล้วลงมือหาปืนแล้วเอาปืนไปแล้ว
อ๋อนี่คือ
คือลงมือแล้วเนี่ย
ลงมือละแต่เบรกได้
แต่อีกยังอยู่ถูกยังอยู่
อ่าอืม
ถูกยังอยู่อีกก็
อืม
ยังเปลี่ยนได้
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นขั้นตอนนี้ต่อไปอากง ขั้นตอนไหนที่ทำให้เรายั้ง รู้จักยั้งอ่ะอากงยั้งอารมณ์ชั่ววูบนะเมื่อกี้ข้อที่ห้า
บ้าเมื่อ ทุกข้อเนี่ยมันต้องฝึก แล้วมันต้องมีสรณะ นะอย่างทำไมวันนั้นไอ้นี่ทำไมต้องให้อยู่กับ ไอ้เพนตลอด
เพน
ไอ้เพนเตือนไอ้เพนดึงยังไง
อืมต้องมีดึงนี่นะ
ที่ต้องอยู่กับใครอยู่กับใครบอกว่าเวลานั้นต้องอยู่อย่างนั้นไม่อยู่เดี๋ยวยุ่ง
อืม แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีกัลยาณมิตรเหมือนกับปีเพนถ้าเราใช้
คุณต้องมีสรณะเนี่ย
มาเนาะ
มีสาระมีคำสอนอย่างที่ว่า
ฮะ
ไม่คำสอนเลย
เออเออเออโอเคโอเค
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคำ
โอเคเนาะ
<coughs> ที่เราให้สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่อ
อ๋อครับ
เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าสรณะ
อืม
ใครโทรมา
อะตอมกำลังจะจุด
ไม่เป็นไรจะรอเขาหน่อย
อืม อ๋อ อันนี้คือตัวแก้อารมณ์ชั่ววูบ
แต่ของเรามีอุทาหรณ์ตัวที่ว่า
คุณต้องฝึกอยู่เรื่อย คุณต้องฝึกคุณต้องฝึก
ที่ว่ายับยั้งเนี่ยคือเราเวลากง บ่นว่าเนี่ย
บนที่อะไรตีนกูมือกูอะไรอย่างนี้
เออ นั่นแหละเออแล้วก็ได้ผลตรงนี้เราได้ผล
แล้วมันก็จะช่วยมึง ใช่ไหมบางครั้งทำไมบางคนทำไมต้องให้หนัก
อืม
เพราะไม่หนักอีไม่จำ สันดานมัน
อืม
ต้องวัคซีนแรงๆ
เออใช่
แบบพวกเรานี่ต้องวัคซีนแรงๆ
ใช่ใช่
มันแรงไปถามมันดิ กูชักดาบออกมาทำกำแพงไฟแลบเบบ แม่งเอ้ยตัวดำมันเพ่นเลย
นี่
ยังไม่พอกูเอาขวดเหล้าโยนเข้าไปข้างหลังให้มันถูก ต้นลิ้นจี่ปังแตกเลย อันนี้กราบเลย
ใช่
อาซี
อ้าวทีเดียวคุยรู้เรื่องแล้ว
รุ่นพวกพี่นี่เจอแบบ
หายแล้ว ถอยแล้ว
หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เออ
ถอยแล้วยอมแล้ว ยอมฟังแล้ว เพราะพวกนี้ข้างในเขามีตัวเสี้ยม
ครับ เนี่ยตรงนั้นอ่ะตรงที่หน้าห้องอากงอ่ะแต่ก่อนเป็นซุ้มแล้วก็มีต้นลิ้นจี่
ที่พ่อผมอ่ะ พ่อผมสีทองตอนนั้นเมื่อก่อนกูนั่งทั้งนั้น
ไม่มีฝาด้วยตรงนั้น
เมื่อก่อนเป็นกระต๊อบอยู่นะใครมาก็ต้องไปดู